ตา
ตลกปะ ก็แหม่งๆอยู่
เออ
ยังไง
คุณก็ไปติดไล่ติดตรงนี้ดิ
เอาไง
ตรงหางตาหน่อย
เขาติดกันตรงไหนวะ
ไล่ติดตรงหางตาดิตรงตรงหัวตาน่ะ
ไม่ติดเหมือนหูดเขาบอกว่ามันเหมือนหูด เห็นเป็ดด้วย ม้านางร้ายมีของค่ะ
อย่าว่าคุณบาปเนาะ
ได้สายชานน้องแมวน่ารักได้รูปแมวเหรอ ติดหางตาอะ หางตา
ไหน
สองข้างหรือข้างเดียวอะหางตาที่เขาให้ติดอะ เขาต้องติดกี่อันอะ
สองอันไหม
แล้วคนจะต้องถามว่าอะไรติดหน้าปะ
ติดสองอันเลยให้มันยาวเข้าไป
ยังไง หางตาข้างเดียว
ติดสองเม็ดนะ เออจะได้ดูไม่ดูแปลกๆป่ะ
มันไปแล้วหนึ่ง
โอ้โอ้พี่เป็ดโอ้โอ้
ไม่ติดละ
อืม
แล้วเขี่ยตกลงพื้นไปแล้วนะ
พี่แบง
ไม่เอาไม่ติด เหมือนเนื้อปูดค่ะจริงฉันก็ว่าเหมือนเนื้อปูด ติดยกแผงเราสวย ได้ปะ เฮ้ย เราทำอันนี้ดีกว่า นี่ไงพี่จุ๋ม ติดเพชรบนหัวกระบาล โอ้ย
โอ้ ไม่ติดใส่ผมนั่นน่ะ
ไม่ติดใส่ผมนะนั่นนะ
เออ
คือกลับมาก็เป็นเนอร์แล้วนะเหมือนเดิมแล้วนะเป็นคนเป็นคนลาวเหมือนเดิมอะนะ
<laughs> ไง
ของเล่นเยอะมาก สะพรึงมากแม่ เราต้องติดตรงไหน ตรงนี้เหรอ
หางผม
เอาผมไว้ตรงไหนนี่เหรอ
นี่แหละ
นี่ปะ
ให้มันอยู่นอกๆให้มันเห็นนะเออ
หูจะดับ
นี่ไงคุณให้มันออกนอกเออ พี่แบร์ทำอะไรหรอ
แต่งตัวเกินเบอร์อย่างกับไปถ่ายรายการ แต่งตัวอยู่บ้านนะเนี่ย นี่ พอ น่ารัก
มีกระดาษทิชชู่
น่ารักมากพี่จุ๋ม
เนาะ
แล้วตอนสระต้องเตือนด้วยนะว่าเอาเพชรนี่ออกด้วยนะ
กวาดเก็บปะ
ตรงไหนอีก มันน่ารักดีเนาะ พอไหม เวลาเราสั่งผมมันจะหลุดใช่ไหม หมด เฮ้ยมันเบลมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปสักรูปเก็บไว้ก่อนดีไหม ก่อนที่มันจะหายไปหมด อันนี้ต้องขอขอบคุณขวัญจิราแซ่จึงนะคะที่มอบ ซื้อนี้ให้บุ๋มไว้ วันนี้บุ๋มมีโอกาสได้ใช้น้องแล้วดีใจมากปลาบปลื้มปิติยินดีไม่ไหวใช้มันหมดแผงเลย ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ไป เธอน่ารักกว่าเสือแต่ว่าฉันก็เชื่อว่าไหว วิดีมากเลยอะพี่จุ๋มดูเหมือนลำไยเลยอะ
ตอนยังมีผม
ลำไยแต่มีผมใช่หนูเหมือนยายยายมาหาแม่หน่อย เฮ้ยแก้วแก้วมาไม่น่าเต้นมาหาแม่แล้วกัน
ยายก็โกรธเลย
ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปแพ็คของให้นะจ๊ะ